และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ The Amazing Spider-Man สมัยที่แอนดรูเรียนอยู่ที่โรงเรียนการแสดงนะครับ เขามีความฝันมาตลอดว่าอยากเล่นเป็นสไปเดอร์แมน แต่ก็จะโดนเพื่อนในโรงเรียนเนี่ยบูลลี่บ่อยๆนะครับว่านายเนี่ยไม่เหมาะหรอก แต่ใครจะไปเชื่อว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่เรียนจบการศึกษา เขาถูกเลือกให้มาเป็นสไปเดอร์แมนคนใหม่ครับ ซึ่งผู้กำกับ The Amazing Spider-Man Mark Webb นะครับได้บอกถึงเหตุผลที่เลือกแอนดรูการ์ฟิลด์มาเล่นบทนี้ครับ โดยอ้างว่าแอนดรูเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดและมีความจำในการอ่านบทดีมากๆ จำคำพูดผมไว้นะ คุณจะหลงรักแอนดรูการ์ฟิลด์ในบทปีเตอร์พาร์เกอร์จากบทสัมภาษณ์ของมาร์คเว็บเพื่อให้ตัวเองดูยืดหยุ่นและคล่องตัวครับแอนดรูการ์ฟิลด์ต้องไปเรียนเต้นโยคะเป็นเวลาหลายเดือนเลยครับ ในการเตรียมตัวเพื่อเล่นเป็นไอแมงมุม เท่านี้ยังไม่พอนะครับ พี่แกยังศึกษาการเคลื่อนไหวของแมงมุมจริง ๆ ด้วยครับ โดยเจ้าตัวพยายามจับแมงมุมให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วเอาไปเก็บใส่ไว้ในตู้เพื่อศึกษาการเคลื่อนไหวของพวกมัน แล้วตอนที่แอนดรูการ์ฟิลด์ครับได้เห็นชุดสไปเดอร์แมนครั้งแรกนะครับ เจ้าตัวเนี่ยน้ำตาไหลเลยครับคิมบาเรตผู้ออกแบบชุด The Amazing Spider-Man ครับ บอกว่าชุด Amazing นะครับ ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้คล้ายคลึงกับชุดของนักกายกรรม เพราะต้องการให้คนที่สวมใส่ชุดนี้นะครับ รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันดูคล่องตัวและเคลื่อนไหวได้สะดวก และมันก็มีเรื่องน่ารักอีกเรื่องหนึ่งด้วย ระหว่างที่ The Amazing Spider-Man เนี่ยเขาพักเบรกกองถ่ายนะครับแอนดรูการ์ฟิลด์ก็สวมชุด Spider-Man เนี่ยแหละครับ ไปเล่นกับเด็กๆ ปีเตอร์กับเกวนสเตซี่เป็นแฟนกันนะครับ ซึ่งในโลกจริง 2 นักแสดงอย่างเอมมาสโตนและแอนดรูการ์ฟิลด์ก็คบหากันจริง ๆ ด้วยครับ มันเลยทำให้เคมี 2 คนนี้ครับ ดูสมจริงมากๆ ตอนที่เข้าฉากริสอีวันเจ้าของบทกระปอมยักษ์ครับ ได้เตรียมตัวเล่นบทนี้ด้วยการไปพบปะผู้พิการจริงๆ หลายต่อหลายคนครับ เจ้าตัวเนี่ยยังใช้เวลา 1 เดือนเต็มๆ ในการทดลองใช้ชีวิตแบบคนที่มีมือเพียงข้างเดียวครับ หากจะบอกว่า Amazing Spider-Man ครับ เป็นไอแมงมุมเวอร์ชั่นที่การเคลื่อนไหวของ Spider-Man ดู smooth มุมกล้องสวยงามและสมจริงเนี่ย ถ้าดูแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นนะครับ นั่นก็เพราะว่าผู้กำกับของเรื่องเนี่ย แกตั้งใจครับที่จะสร้างสรรค์ฉากเหล่านั้น ฉากโลดโผนกระโดดเหินฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นสตันท์แมนซะส่วนใหญ่มากกว่า CGI สร้างขึ้นเป็นหลักครับ มันจะมีซีนหนึ่งครับใน The Amazing Spider-Man นะครับ ที่ตัว Spider-Man เนี่ยโดนอัดในห้องสมุดครับ สังเกตหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Mark เขียนโดยทีมลาฮเย่ร่วมกับเจอรี่บีเจนกินครับ ในหนังสือเนี่ยมันจะเล่าเรื่องราวของมหาอำนาจคนหนึ่งครับ ที่พยายามสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาตามภาพของเขา ซึ่งเรื่องราวในหนังสือเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับแผนการของเดอะลิซาร์ดตัวร้ายของเรื่องนั่นเอง นี่ก็เป็นไข่อีสเตอร์เล็กๆ น้อยๆนะครับที่ทีมสร้างแอบซ่อนไว้ในเรื่อง ในห้องนอนของปีเตอร์พาร์เกอร์ครับ จะมีรูปของนักแสดงตลกโดนัลด์โกลเวอร์ปรากฏอยู่ในห้องนอนของปีเตอร์ด้วยครับ แต่ใครจะไปเชื่อเลยครับว่าในเวลาต่อมา นักแสดงตลกคนนี้เนี่ยจะมาปรากฏตัวจริงๆนะครับ แต่ไม่ได้มาในเวอร์ชั่น Amazing Spider-Man ไปในเวอร์ชั่นของทอมฮอลแลนด์แทน อิฟานคลานครับ นักแสดงอินเดียที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมแสดง Amazing Spider-Man ด้วยนะ ในเรื่องแกเล่นเป็นด็อกเตอร์รจิตราธานะครับ แต่ผมเนี่ยอยากให้คุณโฟกัสที่คนขับรถของด็อกเตอร์ราธานะครับ นักแสดงคนนี้มีชื่อว่าไมเคิลพาพาจอนครับ ถึงแม้บทเขาจะออกมาแค่นิดเดียว แต่ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นชายที่เล่นเป็นคนฆ่าลุงเบนในเวอร์ชั่นของโทบี้แม็กไกวพอมาเวอร์ชั่น Amazing แกก็มาเล่นเป็นคนขับรถส่วนตัวของด็อกเตอร์ราธาครับ นี่ไงคุณผู้ชม Multiverse ในภาคที่ 2 ของ The Amazing Spider-Man ครับ นักแสดงอย่างเชอร์ลีนวูดลี่ครับ ได้เข้ามาถ่ายทำบทแมรี่เจนวัตสันในเรื่องด้วยนะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ย บทของเธอทั้งหมดก็ถูกตัดทิ้งไปครับ เพราะผู้กำกับอยากให้คนดูโฟกัสที่ตัวปีเตอร์กับเกวนสเตซี่ก่อนครับคุณผู้ชม ถ้าอิงตาม comic นะครับเกวนสเตซี่เนี่ยเป็นรักแรกของปีเตอร์พาร์เกอร์หลังจากที่เกวนสเตซี่ตายเนี่ยแมรี่เจนก็เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ ถ้าคิดว่าตัวละครแมรี่เจนวัตสันเนี่ยน่าเสียดายแล้วนะครับในการถูกตัดบท อีกตัวละครหนึ่งครับที่เรียกว่าแฟน comic น่าจะเสียดายสุดๆนะครับคงหนีไม่พ้นตัวละคร Black Cat ที่แสดงโดย Felicity Jones ครับ โอ้โห ถ้าอิงตาม comic นะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีบทเด่นๆกับไอแมงมุมเลย แต่เสียดายมากครับที่เวอร์ชั่นคนแสดงเนี่ยเอาเธอมาใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ จากสัมภาษณ์ของนักแสดงเนี่ยแกบอกด้วยนะครับว่าบท Black Cat โดนตัดออกไปเยอะพอสมควรครับ เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลานะครับยกตัวอย่างง่ายๆ ภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยเขามีข้อจำกัดด้านเวลาในการฉายนะ อย่างหนังเรื่องนี้ต้องฉาย 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง ซึ่งบทตัวละคร Black Cat เนี่ยมันไปกินเวลาเกินที่กำหนดไว้ครับทำให้ต้องโดนตัดบททิ้งออกไป ในภาคที่ 2 ครับมีซีนหนึ่งที่ตัวละครแม็กเขาฉลองวันเกิดให้ตัวเองนะครับ ซึ่งเค้กวันเกิดของเขานะครับเป็นสีขาวประกอบไปด้วยรูปไฟฟ้าสีเหลืองนะครับ และก็มีสีเขียว ซึ่งเค้กตัวนี้นะครับ มันก็เป็นไข่อีสเตอร์อีกแล้วครับ โดยสีทั้งหมดของเค้กนะครับ มันอิงมาจากสีของตัวละครอิเล็กโตในฉบับ comic ครับ และคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเจมี่ฟ็อกซ์เจ้าของบทนี้เนี่ย ต้องใส่ซิลิโคนเทียมที่ใบหน้าถึง 21 จุดเลยทีเดียวครับ เจโจนาเจมสันครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในฉบับ comic หรือแอนิเมชัน เขาจะต้องมีบทเป็นเจ้านายผู้กดขี่ข่มเหงลูกจ้างอย่างปีเตอร์พาร์เกอร์ และสาเหตุที่ The Amazing Spider-Man ไม่มีการปรากฏตัวของเจโจนาเจมสัน ถึงแม้ว่าตัวหนังจะมีการกล่าวถึงอยู่บ่อยๆนะครับ โดยทีมสร้างอ้างว่าพวกเขาไม่สามารถหานักแสดงมาเล่นบทนี้ได้ครับ เนื่องจาก J.K. Simmons ครับผู้รับบทนี้ไปในฉบับแซมไรมี่ทำไว้ดีเกิน ยากที่จะหาคนใหม่มาทดแทนภาพจำครับ ตัวละครกรีนกอบลินครับที่แสดงโดยเดนดีฮานนะครับมีฉากที่ถูกตัดออกไปเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะฉากที่โดนตัดเหล่านั้นครับมันดูรุนแรงเกินไป เช่นฉากที่ตัวแฮร์รี่กลายพันธุ์นะครับ จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น มันจะมีซีนที่ฟันของเขาเนี่ยแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงครับ และเล็บของเขาก็ยาวออกมาผิดปกติ หรือจะเป็นฉากฆ่าเกวนสเตซี่อีกแบบครับ ที่โหดกว่าที่เราเห็น คือเราเห็นเกวนสเตซี่เนี่ยตกลงมาตายใช่ไหมครับ แต่ในอีกแบบหนึ่งที่เขาถ่ายไว้เนี่ยมันเป็นฉากที่กรีนกอบบินนะครับหักคอเกวนต่อหน้าต่อตาสไปเดอร์แมนเลย ซึ่งไอฉากนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ถูกตัดออกไปไม่ได้เอามาใช้ในเรื่องครับ ทีนี้มันมีจุดเชื่อมโยงระหว่าง comic เล็กน้อยด้วยนะครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือไม่ทันได้สังเกต ตอนที่เกวนสเตซี่ตายนะครับเข็มของนาฬิกาเนี่ยมันจะหมุนเร็วมากๆ แล้วตัวเข็มจะไปหยุดอยู่ที่เวลา 01:21 นาทีครับ ซึ่งตัวเกวนสเตซี่ในฉบับ comic นะครับก็ตายตอนที่ 121 ครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเดิมที Amazing Spider-Man เนี่ยถูกวางแผนให้มีภาค 3 และ 4 ด้วยนะครับ รวมไปถึงยังมีหนังรวมดาวร้ายอย่าง Sinister Six ที่ถูกปูบทไว้แล้วใน Amazing Spider-Man 2 ครับ แต่ท้ายที่สุดแผนการสร้างทั้งหมดก็ถูกโซนี่ยกเลิกครับ เนื่องจากรายได้ Amazing Spider-Man 2 เนี่ยไม่ตรงเป้าที่โซนี่ต้องการนะครับทำให้โซนี่ไปจับมือกับ MCU ทำ Spider-Man เวอร์ชันทอมฮอลแลนด์ออกมา และนี่ก็คือเรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ The Amazing Spider-Man ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB